สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำการทำสต๊อกในสวีเดนนะคะ ว่าเขาใช้เครื่องเทศอะไรบ้างนะคะ ตัวที่หนึ่งคือทิมยางหรือไทม์นะคะ แล้วก็พริกไทยขาว ใบกระวาน ใบกระวานที่สวีเดนเขาสำหรับดับคาวนะคะ ทุกเมนูต้องมีใบกระวานนะคะ ไม่ว่าจะดับกลิ่นคาวปลา ดับกลิ่นคาวหมูนะคะ เขาก็จะใช้ใบกระวานนะคะ กับ kryddpeppar หรือ allspice นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ส่วนผักนะคะก็จะใช้พวกผักตระกูลหัวต่างๆนะคะ มีแครอทหอมหัวใหญ่โคลาบี้แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ เราก็ดูในตู้เย็นนะคะ ถ้ามีพืชตระกูลหัวนะคะ เอามาทำเป็นน้ำสต๊อกได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นพวกน้ำกีวีน้ำที่มีสีดำนะคะ เราควรจะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ grill ให้เขาไม่ไหม้หน่อยค่ะเหมือนในรูปนะคะ บีบตัวมอดผู้รีนะคะ หรือตัวมอดเข้มข้นนะคะ ลงไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะเอาไป grill นะคะ เสร็จแล้วก็ไปต้มกับเศษเนื้อนะคะ ก็ได้จะสต๊อกแบบเข้มข้นนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ไม่ต้องเอาไปย่างก่อนเป็นน้ำสต๊อกแบบใสนะคะ ถ้าเราอยากได้ซอสไวน์ขาวนะคะ เราก็เอาหัวกุ้งไปต้มนะคะ วันนี้พอดีเปิดเจอรูปเก่าๆนะคะ ก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ